ทัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกะลังกะโลมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
นะโมพร้อมกัน นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้พระวาน
มาว่าตามเด้อทุกคนเด้อ มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิมัง
อิมัง
วัจจกุติง
วัจจกุติง
จาตุทิสัสสะ
จาตุทิสัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
อาคตานาคตัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเตสังโฆวัจจกุติง
วัจจกุติง
ปฏิคันหาตุหิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ซึ่งเวจกุดีนี้
ซึ่งเวจกุดีนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ผู้มาแล้วและยังไม่มา
ผู้มาแล้วและยังไม่มา
แต่จตุรทิศ
แต่จตุรทิศ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
เวจกุฎีนี้
เวจกุฎีนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ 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 อะนะโมทามิกราบ
ดีแล้วไงก็ทางพระอยู่ให้หลัง
หลังมันหลังซ้ำกันหรือหลังใหญ่
หลังใหญ่กว่าหลังใหญ่กว่าคนอาจารย์
เอาผู้ใดหลังใหญ่กว่า
ว่ามันหักพิงบ่ครับ
หลังใหญ่กว่านี่เพราะเป็นอย่างนี้แม่ขาวบริขารหลายกว่า เออ
ของแม่ขาวอุปกรณ์
ที่ปาถะหลายหลายได้แม่ขาวตามภาษาผู้ยิ่งเนาะเรียบร้อยแน่
กับพระเฮ็ดบ่คือกันผู้เพิ่นออกแบบ เพิ่นว่าแม่ขาวเจ้ามันหยังนะหลายอันหลายอย่างของหลายพระบ่มี
หลายก็ต้อง
อันนี้สบายเพิ่นเลยบ่
ปกป้องอยู่ได้ดีนะ ทางแม่ชีทางอันนี้ก็ต้องมีหลายอย่าง บ่ให้เป็นกังวลล่ะบ่ได้ว่าไผสิมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดอกแต่ว่าก็บ่ให้เป็นกังวล ผู้ ง่ายก็มีผู้ วอกแวกแวกแวกน้ำแนวหมู่นี้ก็มีอยู่ ก็ให้ได้ความปลอดภัยนำ แต่จังว่ารายละเอียดก็ค่อนข้างหลายก็ทั้งพระ หลังกับหลังใหญ่ไว้ดีเฮ็ดไว้เป็นตะอยู่ก็สิมีผู้มาอยู่อยู่ดอก มีผู้มาอยู่ ก็ถือว่ามอบถวายสงฆ์ สงฆ์ก็มอบให้แม่ชีเป็นผู้อยู่ผู้ดูแล ผู้ใดสิมาอยู่ก็ตามฐานะนุรูป ตามผู้น้อยผู้ใหญ่ตามความจำเป็นกุฏิก็มีหลังสะดวกบ้างบ่สะดวกบ้าง ผู้เฒ่าผู้โอผู้นุ่มอยู่จังใดจัดแจงกันไป ผู้น้อยผู้ใหญ่จัดแจงกันไป กันแม่ชีบ่มีหรือ เป็นบางการบางข้าวไม่ออกก็สิมาวัดมาว่ากับมานอนก็ได้ที่ต่างได้เบิ่งไปนำได้ดูแลไปนำ ใส่ให้เกิดประโยชน์ก็จังสิสมเจตนาของผู้เฮ็ดผู้สร้างเพิ่น สิ่งเหล่านี้เพิ่นว่า เป็น สิ่งที่มีอานิสงส์สูงของบรรดาอามิทานทั้งหลายเพิ่นว่า เพราะว่าได้ประโยชน์ โดน คือจังเขา โภชนะอาหารก็ได้ประโยชน์มื้อนึง มื้อนึงมื้อรุ่นมากก็หิวอีกแล้วก็ได้การท่านในถวายในภัตตาหารจังซั่นก็ได้ประโยชน์สัมปัตตาหาร ท่าน จีวร ก็ได้ประโยชน์ ในระดับของจีวรอันนี้ท่านเสนาสนะ อยู่ได้สิบปียี่สิบปีสามสิบปี หรือหลายก็หันผู้มาใส่ ก็ได้เพิ่งพาอาศัยผู้เฮ็ดไว้ ก็ถือว่าได้ อานิสงส์ อานิสงส์เพิ่นเพิ่นจังว่าอานิสงส์ได้หลายกว่ากันเนาะเพราะว่าได้ประโยชน์ ดนกว่ากันที่ ละก็คอย เงื่อนท่านซ่านท่านกุฏิแล้วกับว่าคักใจท่านหมอท่านถวยท่านอันนี้กับมัน ให้ที่ พากันได้ ทำการสร้างกุฏิทั้งสองหลังนั่นแหละทั้งฝ่ายพระฝ่ายโยมฝ่ายฝ่ายแม่ชี ก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อ